ก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่เข้ามาอยู่ในช่อง SQ5 Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นพี่ก็ต้องแสดงความยินดีกับน้องๆที่โชคดีทั้ง 2 ท่านนะครับที่ได้รับรางวัล 500 เพชรกันไป ครับก็เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เปิดตัวโคตรเท่ครับพี่บอกตรงๆ ชุดโคตรเฟี้ยวอ่ะครั้งนี้มาเป็นในรูปแบบตู้สุ่มนะครับ แน่นอนครับในตู้นี้เราก็สามารถเลือกของออกได้ 2 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะเอาเศษชิ้นส่วนกับกองศพออกนะครับ ครับครั้งแรกก็ 9 เพชรนะครับ จะได้ชุดไหม ครับก็จะเป็นบัตรไดมอนด์นะครับ ก็แน่นอนครับ <laughs> น่าจะเหมาหมดตู้ครับดูจากทรงแล้วครับก็โอเคครับงั้นเราก็ไปสุ่มกันเลยครับก็เดี๋ยวพี่สรุปให้ท้ายคลิปนะครับว่าหมดทั้งหมดกี่เพชรนะครับ
Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it goes. My weakness echoes in my soul.
It echoes in my soul. My weakness comes and goes.
ครับก็แน่นอนครับเหมาหมดตู้ครับก็ตามนั้นนะครับ ก็รวมไปทั้งหมด 3,151 เพชรนะครับ ก็น้องๆคนไหนที่ชอบชุดนี้ก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ บางทีอาจ ไม่เกลือเหมือนพี่ก็ได้นะครับ เรามาดูของกันดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้างนี่ ก็จะเป็นหน้ากากยักษ์นะครับ แล้วก็เสื้อครับกางเกงรองเท้า โอเคครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ พินเขียวครับ โปรโมชั่นเติมครบ ในส่วนนี้ก็จะมีท่าทางครับ เชือดครับ และก็จะเป็น มัมมี่บอร์ดนะครับ เป็นสเก็ตบอร์ดเงินอันใหม่นะครับ ครับก็ฝากไว้นะครับ หากใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Time to slice and dice.